หิมะก็ยังไม่ไปไหนนะคะก็ยัง <laughs> อยู่ขาวโพลนอยู่นะคะ นี่คือน้ำในถังนะเพื่อนๆอันนี้คือแข็งแบบที่ว่า ไม่ต้องอธิบายเลยนะว่าแข็งขนาดไหน
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ติดลบ9องศานะคะเพื่อนๆเกดจะเอาน้ำออกมาตั้งนะคะ นี่คือน้ำนะเพื่อนๆถังน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูกันนะคะว่าน้ำในถังนี้จะเป็นน้ำแข็งหรือเปล่าเพื่อนๆเห็นไหมน้ำนะ น้ำครึ่งถังนะคะเพื่อนๆนี่ในนี้นะเดี๋ยวเรามารอชมกันนะว่าพรุ่งนี้เช้าจะเป็นยังไงนะคะ นี่คือสภาพ หลังจาก2วันที่แล้วนะคะที่โดนถล่มยับเยิน หิมะไม่ละลายเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าสภาพอากาศวันนี้ก็ติดลบ4ทั้งวันนะคะ คือเย็นตลอดค่ะ ทางฝั่งนู้นเห็นพระจันทร์ไหมคะ สภาพตอนกลางคืนก็จะค่อนข้าง <laughs> เงียบสงัดนะคะเงียบสงัดค่ะ นี่คือคืนวันศุกร์ที่ 18 ธันวาคม 2020 เวลา 20:37 น.อุณหภูมิอยู่ที่ติดลบ9องศาเซลเซียสนะคะ
นี่คือสภาพของเช้าวัน เสาร์ที่ 19 นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่ติดลบ 17 องศานะคะนี่คือ8 โมงกว่าๆนะคะเพื่อนๆ เกดจะให้ดูน้ำที่เกดเอาออกมาไว้เมื่อคืนนะ นี่คือน้ำในถังนะเพื่อนๆอันนี้คือแข็งแบบที่ว่า ไม่ต้องอธิบายเลยนะว่าแข็งขนาดไหนนะคะ นี่ แข็งแบบ ชนิดที่ สุดๆเลยนะคะดูชัดๆนะเพื่อนๆคือบรรยากาศ 17 องศาลบ 17 องศานะคะติดลบ 17 องศา ไม่มีหิมะตกนะคะเพื่อนๆนี่คือสภาพนะคะเพื่อนๆสภาพ จะเห็นได้ว่า ต้นไม้เนี่ยมีแต่น้ำแข็งเกาะนะคะ มีแต่น้ำแข็งเกาะอันนี้ไม่ใช่หิมะนะคะเป็นน้ำแข็งค่ะเพื่อนๆป่าทั้งป่าทางฝั่งนู้นนะคะเป็น น้ำแข็งเกาะหมดเลยค่ะเกดไม่เอาถุงมือออกนะนี่คือถุงมือที่เกดใส่แล้วเกดจะให้ดูหน้าเกดนะว่าเกดห่อมาหนาขนาดไหนนะ แต่เกดจะให้ดูบริเวณรอบๆก่อนค่ะ คือ ต้องคลุมแบบอย่างหนามากนะคะถึงจะออกมาข้างนอกนี้ได้ คือ มันหนาวจนแข็งนะคะนี่คือจุดเยือกแข็งนะเพื่อนๆ ป่าทั้งป่านะคะคือต้นไม้นี่กลายเป็นน้ำแข็งหมดนะเพื่อนๆ อย่างที่เห็นนะคะ คือเป็นน้ำแข็งเกาะนะ มันจะไม่มี หิมะตกนะ เดี๋ยวเกดจะสตาร์ทรถให้ดูนะว่ารถเกดจะสตาร์ทติดไหมนะ คือเกดเอากุญแจออกมาด้วยนะคือ สตาร์ทด้วยรีโมทมาดูกันว่ามันจะติดไหมนะเพื่อนๆ เก๋ก็ไม่อยากจะถอดถุงมือสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันหนาวมากนะคะ หนาวมาก นี่คือกุญแจนะกด2ครั้งดูซิว่ามันจะสตาร์ทติดไหมนะ ติดค่ะ ติดนะ โอ้ถือว่า ใช้ได้นะคะถือว่าโอเค สภาพรถถือว่าดีมากค่ะ หรือขั้นติดลบ17องศายังสตาร์ทติดด้วยรีโมทคอนโทรลนะเพื่อนๆนี่ถือว่า สภาพรถดีมากๆค่ะตอนนี้สามีสตาร์ทรถไว้วันนี้เขาไม่ได้หยุดนะวันนี้เขาต้องไปทำงานค่ะ เราต้องสตาร์ทรถ warm ไว้ก่อนนะคะ แต่เก๋ไม่ได้ไปไหนหรอกแต่เก๋ก็จะสตาร์ทให้ดู ดูสภาพ ยังคงมีหิมะหลงเหลืออยู่นะ ดูสภาพรถก็ น้ำแข็งเกาะ เต็มไปหมดแล้วค่ะเต็มไปหมดเหมือนเดิมนะคะ น้ำแข็ง <laughs> เกาะ อยู่ไอความเย็นนะเพื่อนๆไอความเย็นนะ <laughs> นี่คือสภาพของเกดในเวลานี้นะเพื่อนๆเห็นไหม <laughs> เห็นไหม คือจะต้องคลุมให้หมดนะคะเพราะว่ามันหนาวมันเย็นมากค่ะเมื่อเช้าเกดเดินออกมานะคะเกดใส่แค่เสื้อโค้ทตัวเดียวนะ คือเหมือนกับว่า แข็งไปหมดทั้งหน้านะคะแล้วก็หูก็อื้อค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันเย็นจัดมันอยู่ในจุดเยือกแข็งนะคะคือเหมือนกับหูดับไปเลยค่ะคือมัน แล้วก็พอเกดเข้าไปข้างในบ้านนะคะร่างกายก็เริ่มแบบว่าคือเจ็บนะคะคือมันปวดเข้าไปถึงกระดูกเลยค่ะจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ นี่คือเสื้อข้างนอกเป็น cover นะคะอันนี้คือช่วยให้อบอุ่นได้เยอะเลยนะคะแล้วก็เสื้อโค้ทตัวนี้ก็อุ่นอุ่นนะคะแล้วก็ข้างในก็มีอีก2ตัวนะคะแล้วก็ทั้งหมดนี่เป็น5ชั้นนะ แล้วก็รองเท้าบูท ที่เกดใส่เนี่ยก็คือติดลบ30ก็ยังทนได้นะคะรองเท้าที่เกดใส่ เดี๋ยวเกดจะพาชมบรรยากาศสวยๆค่ะแต่ว่าโหดมากค่ะเพื่อนๆนะคะก่อนจะได้ภาพสวยๆให้ชมนี่คือ <laughs> อย่างที่เห็นเนี่ยแหละเพื่อนๆนะคะไปชมกันค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าถึงแม้จะติดลบ 17 องศาเซลเซียสก็ไม่มี snow ตก เนื่องจากว่าความชื้นในอากาศนี่ไม่มีนะคะ มีแต่ cold air คือ ความหนาวเย็นนะคะ อากาศที่หนาวเย็นแต่ว่าเป็นอากาศที่แห้งไม่มีความชื้น มันก็เลยทำให้เป็นแค่เกล็ดน้ำแข็งนะคะ เป็นแค่น้ำค้างแข็งลักษณะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละค่ะ ไม่สามารถที่จะทำให้เกิด snow นะคะ อุณหภูมิที่จะทำให้เกิด snow ได้นี่คือประมาณ 0 องศาเซลเซียส แล้วก็ติดลบนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความชื้นที่เหมาะสมเข้ามาปะทะกับ cold air นะคะ ก็จะทำให้เกิด snow ค่ะ นี่คือต้นแมกโนเลียที่เกดซื้อมาปลูกเมื่อปีก่อนนี้นะคะเพื่อนๆ ดูสภาพนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ Amazing นะคะ ในฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะแตกใบจะแตกยอดมีดอกให้เราได้เชยชมอีกเช่นเคย คือมันเป็นอะไรที่ Amazing มาก คือเขาสามารถทนความหนาวเย็นไม่ว่าจะติดลบขนาดไหนเขาก็ยังคง มีชีวิตอยู่ได้นะคะ ต้นไม้ทุกต้นที่อยู่บนภูเขาทางฝั่งนู้นที่เห็นขาวๆนั่นก็คือเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งที่เกาะตามกิ่งไม้ทำให้เรามองเห็นเป็นสีขาวหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ snow นะคะ คือมันเป็นอะไรที่ Amazing มากค่ะ เกดชอบมากๆค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นร่องรอยของสัตว์บางชนิดนะคะเพื่อนๆเกดก็ไม่ทราบนะว่าเป็น สัตว์อะไรนะลักษณะนี้นะ ดูว่ะเขาเขี่ย เหมือนกับรอยเป็นอะไรอ่ะ เหมือนกับเป็นนิ้วอ่ะนะคะ กรีดกรีดนะเห็นไหม มันเป็นรอยของสัตว์นะคะ เกดก็ไม่ทราบนะว่าเป็นสัตว์อะไรนะ เนี่ย เห็นไหม มันก็ตัวไม่ใหญ่นะแต่ว่าทำไมเขาเป็นขีดลักษณะนั้นเนี่ย ต้นน้ำแข็งค่ะเพื่อนๆต้นน้ำแข็งนะคะต้นน้ำแข็งค่ะ ถ้าใครไม่เคยเห็นต้นน้ำแข็งก็ เชิญชมนะคะอันนี้ไม่ใช่หิมะนะ ต้นน้ำแข็งค่ะต้นน้ำแข็ง มองไปทางไหนก็ ขาวโพลนไปหมดค่ะเพื่อนๆโอ้ไม่รู้จะพูดวิธีไหนนะเกดออกมาเดินหาถ่ายภาพสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เมื่อกี้นี่ไอ้ ผ้าพันคอผืนสีสักข้อขาน่ะคือพันไม่ค่อยอยู่ดีนะคะเกดก็เลยเข้าไปเปลี่ยนผ้าพันคอผืนนี้มา ก็ ช่วยได้เยอะเลยค่ะนะคะตอนนี้ร้อนนะคะในตัวเกดนี่ร้อนนะ <laughs> แต่สภาพข้างนอกนี่คือแข็งหมดนะคะขนาดว่าพระอาทิตย์ ส่องสว่างจ้านะคะแต่ว่าทุกอย่างไม่มีละลายเลยนะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นค่ะว่า บนต้นไม้ก็ยังคงมีน้ำค้าง เป็นน้ำค้างแข็งนะคะเกาะอยู่เต็มไปหมดค่ะทุกคนต้องมาสัมผัสเองถึงจะทราบนะคะว่า มันหนาวโหดเพียงใดนะคะเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นทางนู้นสีขาวๆนั่นคือต้นน้ำแข็งทั้งหมดเลยนะคะ ต้นไม้ที่ ถูกเคลือบไปด้วยน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆ ความสวยงามที่โหดร้ายค่ะ นี่แหละค่ะ หิมะก็ยังไม่ไปไหนนะคะ ก็ยังมีละลายเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ขาวโพลน เป็นปุยน้ำแข็งนะคะ เป็นปุย น้ำแข็งนิกกี้อยากออกมานะแต่เกดไม่ให้ออกมาจะปล่อยออกมาแค่แป๊บหนึ่งก็ให้เข้าไปนะคะ เพราะว่าคือมันหนาวมากค่ะ กลัวว่าเขาจะเดี๋ยวไม่สบายนะคะ ก็จะยุ่งยาก เดี๋ยวเกดก็จะเข้าบ้านแล้ว ไม่ไหวนะคะ ดูสภาพนะคะ ดูสภาพดูเอาเองค่ะ
สำหรับคลิปนี้เกดต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ